สวัสดีครับ พบกับ DooiduY Story นะครับ วันนี้ DooiduY Story ก็จะพาทุกท่านมาแกะกล่อง ไม้ด่างอีก เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น ต้น นี่เขาส่งมาเขาติดป้ายมาเป็นต้น เงินไหลมาด่างเหลืองนะครับ นี่เราจะมาแกะกัน แล้วเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไง ยังไงก็อย่าลืม กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย นี่ ตัด ตัด
ตัดไปเขาแพ็คมาแน่นหนาดีนะครับ นี่ เราก็จะได้ ตะกร้า หนึ่งอัน นี่ ข้างในก็จะมีต้นไม้ของเรานะครับ นี่ ตรงนี้เขายึดมาตรงนี้นะ เขายึดมาหลายจุดเลยนะครับ ข้างใต้อีก ไปที่ข้างใต้อีก
เขายึดมาแน่นพอสมควรเลยครับ หลายจุด ข้างล่างอีกสามจุดนะครับ กรรไกรน้อยผมจะตัดขาดเนี่ย โอ้ขาดแล้ว ไปแล้ว ไม่ออกมาแล้ว ต้นไม้ของเรา เดี๋ยวเรามาแกะกัน อันดับแรกเราก็แกะ นี่ออกก่อน เราจะตัดเลยนะครับ โอ้ ทำไมหัก ไม่ มาแล้ว หวังว่าคงจะ ไม่เป็น ต้นไม้ทาสี เหมือนที่อยู่ในข่าวนะครับ นี่เขาก็จะแพ็คอันนี้มา เป็นใย อะไรไม่รู้ ใยขาวๆ อืม เห็นไหมฮะ ต้นไม้ของเราสวยไหม นี่ มันไหลมาด่างเหลืองเขาบอกชำ ข้อติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เลย อันนี้เป็นไปเสนอราคามาได้ครับ ก็ราคาก็สูงพอสมควรนะอะไรเนี่ย <laughs> ขายกันเป็นใบ แต่ว่าบางเจ้าไม่ตัดแบ่งขายเป็นใบนะครับ แต่ว่านับใบเป็นตีราคาเป็นใบกันเลยทีเดียว นี่ ราคาตอนนี้ก็สูงพอสมควรครับสำหรับเงินไหลมาด่างเหลืองของเรา นี่เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกัน ดินเป็นไงบ้าง นี่ ชุด ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ นี่ ใบก็สมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวดูก่อนดูข้างในก่อน นี่ฉีกออกมา ฉีกออกมา โอ้ นี่ เรียบร้อยแล้ว นี่ เคลียร์ดู เคลียร์ดูแล้วเขาก่อนนะ อ๋อนี่ อ๋อรากเขาเดินดีแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นรากไหม นี่รากเขาเดินดีแล้วจริงๆนะครับแต่ยังไม่แทง ยอดใหม่ ยังไม่แทงยอดใหม่ออกมาครับ เดี๋ยวตูดกระถางก่อน รากยังไม่ทะลุตูดกระถางนะครับ แต่ว่า ตรงนี้นี่รากเดินดีแล้วนะครับเนี่ย นะ นี่มีรากขาวๆเต็มเลยครับนี่ ต้นไม้ก็แสดงว่าต้นไม้แข็งแรงดี แล้วก็เก็บไว้ นี่ ห่อไว้ห่อไว้ห่อรากไว้เดี๋ยวเขาแห้งเดี๋ยวเขาแห้ง คลิปนี้ก็เหมือนเดิมเราไม่ได้มีสาระอะไรแค่อยากมาแกะกล่อง ให้ทุกท่านดูว่า ไม้ใบ มีการซื้อจริงขายจริงนะครับ สีเหลืองของเขาก็สวยดีนะครับเป็นเหลือง เหลืองเหลืองอ่อนๆไม่เข้มมาก นี่สีเหลือง นี่สีเขา เหมือนเปลือกไข่ ด้านหลังก็จะเหลืองด้วย อืม ตัวนี้สวยตัวนี้สวยนี่ ครับยังไงก็ ฝากกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง DooiduY Story ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีต้นอะไรมาแกะอีกเดี๋ยวดุยมาลงให้ชมอีกนะแกะให้ทุกท่านชมอีก ต้นนี้ราคาราวๆ บอกราคาดี <laughs> ครึ่งหมื่นนะครับ นี่ ก็ได้มาเดี๋ยวก็ขยายพันธุ์ต่อไปนะ คลิปนี้ก็ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับ